สวัสดีนะคะ วันนี้ จะ ให้มาชม ร้านเพื่อนการ์ตูนช็อป วันนี้มาลพบุรีมาเที่ยวหาเพื่อน เขาขายกระเป๋า นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะใบละร้อยใบละร้อย อันนี้ก็เข็มขัดมีหลายอย่างนะคะ ที่บิ๊กซีนะคะที่บิ๊กซี ใครจะมาก็เชิญเลยนะคะเนี่ยมาเที่ยวกัน โปรโมทร้านไปในตัวเลยดีไหม เนี่ย นี่ค่ะ ร้านการ์ตูนช็อปนะคะร้านเพื่อนค่ะ ข้าง อะไรนะเซเว่นเหรอ เซเว่นเส้นค่ะ มีหลายราคาค่ะ ไม่แพงค่ะร้านเนี้ย มีหลายราคานะคะ เยอะเยอะมากนะคะดู นี่นะคะ เยอะมากเลยสวยๆทั้งนั้นเลยมีหลายแบบทุกรุ่นมีหลายรุ่น หลายแบบ นี่ค่ะ นะคะเนี่ย ร้านการ์ตูนช็อปนะคะเนี่ยไม่แพงร้านเพื่อน ร้านเพื่อนเจ๊เยาสาวดอยถ้าใครมาเที่ยวนะคะ เที่ยวบิ๊กซีลพบุรี ตรงข้ามกับเซเว่นเส้นค่ะ ไอติมเซเว่นเส้น นี่ค่ะ ให้ดูชม มีหลายแบบให้เลือกค่ะมีหลายแบบให้เลือก ค่ะ มีหลายแบบให้เลือกนะคะ มีทุกอย่าง นี่เห็นไหมกระเป๋า ตรงกลาง ยืนหน้าร้านหน่อยดิเขาจะได้เห็นหน้าเจ้าของร้าน อันนี้เจ้าของร้านนะคะเนี่ย นี่ร้านการ์ตูนช็อปค่ะ การ์ตูนช็อปเนี่ย หน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> นี่นะคะข้างตรงข้ามกับเซเว่นเส้นเนี่ยร้านไอติม เซเว่นเส้นนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวอ่ะเชิญแวะได้เลยนะคะของไม่แพงถูก ถูกมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณนะคะ